แต่อย่างหลังนี้เนี่ยก็ทำชั้นดาดฟ้าเนี่ยทำเป็นสระว่ายน้ำ แล้วก็ยังไม่พอนะ ช่วงเย็นๆเนี่ยผมแนะนำอ่ะขึ้นมาข้างบนเนี่ยโคตรส่วนตัวเลย เป็นลักษณะของทาวน์โฮม 5 ชั้นนะทุกคน แล้วก็ดูดิ พอเข้ามาในตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดประมาณนี้เลย มีเป็นห้องครัวประมาณนี้เลยนะครับ ใครอยากเห็นของจริงนัดมานะ นัดมาดูได้นะครับ ของจริงอ่ะอาจจะสวยกว่า ถ้าใครนะครับที่อยากจะหาบ้านหรือทาวน์โฮม luxury แบบเฮ้ยปกติแล้วเนี่ยบ้านในโซนเอกมัยทองหล่อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบ้านเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 30 ล้าน 40 ล้าน อะไรประมาณนี้นะทาวน์โฮมขนาดพรีเมียมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 25 ล้าน 26 ล้าน อยู่ที่ประมาณนี้แบบสวยๆนะคุณถ้าเกิดเป็นแบบเฮ้ยเป็น renovate หรือแบบสภาพที่ต้องมานั่งปรับปรุงใหม่มันก็อีกเรื่องนึงนะแต่อันนี้คือแบบลักษณะของทาวน์โฮมแบบ luxury แบบพร้อมอยู่เลย หรือว่าบางที่เนี่ยผมเคยเจอนะ70 กว่าล้าน 80 กว่าล้าน ก็เคยเจอมาแล้ว แต่อย่างหลังนี้เนี่ยที่อยากจะให้ทุกคนได้ดูเนี่ยคือเป็นราคาที่ขนาดกลางๆแล้วกัน ไม่สูงไปไม่แพงไป แต่ที่ผมอยากให้ดูก็คือมันมี value มันสมราคามากๆนะฮะเพราะบ้านหลังนี้เนี่ยมันอยู่ตรงปาร์คเลนเอกมัย 22 นี่เอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าหลังนี้เป็นยังไงกันบ้าง ไป ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในหมู่บ้านปาร์คเลนเอกมัย 22 ที่เรากำลังจะพูดถึงในหมู่บ้านนี้นะ แต่เราให้ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อน นะโดยประมาณอย่างนี้นะ เป็นลักษณะของทาวน์โฮม 5 ชั้นนะทุกคน แล้วก็ดูดิหน้าตา modern นะทุกคน นี่มีเป็นลักษณะของลูกบ้านที่น้อยนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 20-30 หลังโดยประมาณไม่มากกว่านี้ผมก็จำไม่ค่อยได้แต่น้อยน้อยน้อยจริงๆนะครับ แล้วก็มีที่กลับรถ แล้วก็มีรปภ.ดูแล 24 ชั่วโมงนะมีกล้องวงจรปิดตลอด 24 ชั่วโมงเช่นกัน จริงแล้วผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะว่าการที่เราจะหาบ้านในย่านเอกมัยทองหล่อ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะหาเป็นแบบหมู่บ้านค่อนข้างจะยากนะทุกคน นะแต่ที่นี่เนี่ยเป็นลักษณะของทาวน์โฮม luxury นะ5ชั้น แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านมี Security ตลอด หาไม่ได้ง่ายๆนะในย่านนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูบ้านหลังนี้กันว่าเป็นยังไงกันบ้างไป อันนี้เรามาดูหลังในกันดีกว่าเป็นยังไง นี่นะฮะด้านในก็สามารถจอดรถได้ 2 คันนะเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นในกล้องในวิดีโอเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กว้างแต่จริงๆแล้วเนี่ยกว้างพอสมควรนะฮะน่าจะประมาณสัก7 เมตร โดยประมาณนะคือสามารถที่จะจอดรถตู้ขนาดใหญ่เช่นเอาผาดได้นะเล็กซัสได้นะเบนซ์ขนาดใหญ่ได้อย่างบางหลังเนี่ยผมเห็นนะเอาผาดคันหนึ่งเป็นเบนซ์ luxury ขนาดใหญ่คันหนึ่งเขาก็จอดกันได้สบาย แล้วก็พื้นลักษณะของคอนกรีตสแตมป์ที่แบบปัดเงาอะไรเรียบร้อยละอันนี้คือเป็นลักษณะของบ้านเวลาเราซื้อมาทุกหลังเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้หมดเลยนะอย่างหลังอื่นเนี่ยก็พื้นข้างในบ้านที่จอดรถก็ประมาณนี้เหมือนกันนะครับนี่ลักษณะคร่าวๆโดยประมาณ อย่างหลังนี้เนี่ยก็มีเป็น digital door lock ประมาณนี้นี่ประตูก็ประมาณนี้นะครับ นี่คร่าวๆจริงๆแล้วนี่หน้าตาของบ้านหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะคล้ายๆกันประมาณนี้แต่พิเศษเนี่ยมันอยู่ข้างในบ้านเดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านกันดีกว่าครับไปอันนี้ก็เป็นลักษณะของชั้นหนึ่งนะครับชั้นล่างสุดพอเข้ามาในตัวบ้านนะครับก็จะเป็นรายละเอียดประมาณนี้เลยมีเป็นห้องครัวสามารถทำครัวหนักครัวเบาได้นะฮะแล้วก็มีโซนที่เป็นโต๊ะทานข้าวแล้วก็มีส่วนเป็นหลังบ้านจริงแล้วตรงนี้เนี่ยชั้นล่างก็จะมีเป็นห้องนึงนะจริงๆแล้วเนี่ยแต่เดิมเป็นห้องว่างใครจะทำเป็นห้องซักล้างก็ได้แต่หลังนี้เนี่ยก็ทำเป็นห้องของคุณแม่บ้านนะครับมีห้องน้ำในตัวเรียบร้อยส่วนรายละเอียดห้องครัวก็ตามนี้เลยนะในราคานี้มีทั้งหมดเลยมีตู้เย็นนะฮะมีเครื่องอบมีเป็นซิงค์ล้างจานมีเครื่องทำกับข้าวโครงฮูดอะไรเนี่ยตามรูปทั้งหมดนี้เลยนะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยผมเปิดให้ดู เอาง่ายๆชิวๆนะสบายๆ ทุกอย่างยังวัสดุผิวพื้นผิวยังดีหมดนะ ดูแลดีมากเหมือนไม่ค่อยได้ใช้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะในราคานี้ถือว่าคุ้มนะครับเดี๋ยวผมจะบอกราคาตอนหลังนะฮะแต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้อย่างหนึ่งเลยก็คือตรงเนี้ย นะฮะตรงนี้เนี่ยบางหลังไม่มีนะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไปดูตรงคลิปวิดีโอหลังอื่นที่ผมทำไว้เนี่ยบางหลังไม่มีให้นะครับตรงนี้คือจะต้องทำขึ้นมาเองอย่างหลังเนี้ยมีตรงเนี้ยเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น island table แล้วกันนะครับเหมือนในหนังอ่ะประมาณอย่างเงี้ยเอาไว้แบบเฮ้ยทำกับข้าวทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลามีเพื่อนหรือว่ามีเป็น Family เนี่ยเราสามารถ enjoy meeting ได้อย่างเงี้ยนะครับส่วนหลังบ้านก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย เป็นลักษณะของ open นะฮะถ้าเกิดว่าเอ้ยใครชอบแบบ hang out เบื่อแอร์ก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับมีสวนทำพื้นระแนงเรียบร้อยสภาพบ้านเนี่ยถ้าลักษณะของบ้านอายุ 7-8 ปีเนี่ยผมมองว่าถือว่าสภาพดีนะดูโต๊ะดูพื้นไม้ระแนงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดบ้าน 7-8 ปีนะครับไม้ระแนงส่วนใหญ่ก็ต้องกลับปรับปรุงละแต่เนี่ยยังดีแล้วก็ดูกำแพงสิ นี่มีเป็น นะ decoration แบบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับดูชิลๆสบายๆดีนะเดี๋ยวเราไปดูชั้นอื่นกันบ้างดีกว่าเป็นยังไงทีนี้เรามาดูชั้น 2 กันบ้างดีกว่าเฮ้ยโอเคอยู่นะสวยอยู่จริงแล้วเนี่ยในหมู่บ้านปาร์คเลนเนี่ยที่ผมพาเพื่อนๆไปดูหลังอื่นเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะโล่งๆกันเนาะนะฮะอย่างบางหลังที่ย้อนไปดูคลิปคราวที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นบ้านที่เจ้าของบ้านเขาไม่ได้อยู่มานานบางคนเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพว่าเฮ้ยถ้าบ้านหลังนี้ตกแต่งแล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างไร อย่างหลังนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างเลยของไอ้บ้านที่ยังมีเจ้าของบ้านเนี่ยยังดูแลอยู่ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ที่แบบเอ้ยไม่ได้ปล่อยเช่าไม่ได้อะไร คือเขาอยู่กันจริง ๆ เป็นลักษณะอย่างนี้เลย อันนี้ก็คือไอ้ใครอยากจะแบบมีตัวอย่างแบบไปแต่งบ้านก็ได้นะครับหรือว่าเฮ้ยใครสนใจบ้านในเอกมัยแล้วก็ชอบแบบว่าเฮ้ยเฟอร์นิเจอร์พร้อมอยู่เลยก็อย่างนี้ก็ได้ อย่างโซนนี้ก็คือเป็นโซน living room แล้วก็จะมีเป็นระเบียงด้านนอก ระเบียงไม่ใหญ่นะชั้น 2 ระเบียงเล็กแต่โอเคใช้ได้นะครับสามารถใช้งานได้จริงนะฮะส่วนอีกโซนหนึ่งเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนเป็นโซนนั่งเล่นละกันนะมีโซนนั่งเล่นมีหนังสือนะมีตู้วงตู้วายอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของบ้านแถมให้หรือเปล่านะ แต่ว่ามันตกแต่งแล้วมันลงตัวสวยอย่างที่ผมเช็คอยู่แล้วก็ที่สำคัญนะชั้นนี้ดูเพดานก่อนเพื่อนๆทุกคนดูเพดานสูงนะสูงมากผมสูง 180 เนี่ยเอาพูดง่ายๆผมต่อบันไดตอนนี้ไม่ถึงน่าจะประมาณสัก4 เมตรได้นะครับหรือเกือบ4 เมตรโดยประมาณให้เพื่อนๆดูประมาณนี้เลยนะครับใครอยากเห็นของจริงนัดมานะนัดมาดูได้นะครับของจริงอ่ะอาจจะสวยกว่าในวิดีโอก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูชั้นต่อไปเลยดีกว่าไปดูชั้น 3 กันไป ทุกช่วงบันไดมีแต่งรูปตลอดเลย ก็ดูแปลกดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ ชั้น 3 เป็นห้อง master room แบบนี้เลยนี่ นี่ห้อง master room ก็คือทั้งฟลอร์เป็นห้องนี้แหละนะมี living room นะครับเตียง king size มีระเบียงเล็กๆข้างนอกเอาไว้นั่งเล่นนะฮะ นะห้องสวยอยู่นะ บรรจงสร้างมากสวยจริงๆครับแล้วก็มีเป็น walk-in closet นี่ก็คือเป็น walk-in closet ประมาณคร่าวๆนะ ประมาณคร่าวๆโดยประมาณนี้ นะครับให้เพื่อนๆได้เห็นเลยว่าการออกแบบของบ้านหลังนี้ มีเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวแบบนี้เลยเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับของห้อง Master Room มีอ่างอาบน้ำมีอ่างล้างหน้า นี่อ่างล้างหน้ามี2อันวัสดุยังสะอาดยังใหม่อยู่แม่บ้านดูแลดีนะ หลังนี้เนี่ยไม่มีใครทิ้งนะครับยังได้รับการดูแลอยู่ดูพื้นไม่มีคราบน้ำสภาพดีสภาพสวยมาก นะครับอ่างอาบน้ำก็โอเคนะดูสิสภาพดีแล้วก็มีห้องอาบน้ำใครแบบว่าเฮ้ยเบื่อห้องอาบน้ำก็ใช้อ่างอาบน้ำก็ได้นะครับลักษณะของห้องน้ำก็ประมาณนี้นี่คร่าวๆพื้นสวยเฟอร์นิเจอร์ยังสวยนะดูสิเฟอร์นิเจอร์เนี่ยอายุบ้านขนาดนี้เฟอร์นิเจอร์ยังใหม่ ยังเอี่ยมพื้นผิวยังดูดีอยู่ นะครับพื้นผิวยังดูดียังโอเค รับการดูแลโอเคนะวัสดุทุกอย่างใช้งานได้หมด นะครับผมนี่ก็คร่าวๆของห้องน้ำของห้อง master room นะอยู่ประมาณนี้เลยอยู่ได้ยาวๆอ่ะห้องน้ำนี่สวยมากสะอาดเอี่ยมอ่องดู clean clean นะใครชอบแบบเฮ้ย clean clean สบายๆอยู่ได้แบบเฮ้ยเราทำงานข้างนอกมาเหนื่อยๆโอ้โหได้สบายเลยเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นบ้างดีกว่าครับต่อไปชั้น4เลยไป อันนี้ขึ้นมาแล้วชั้น4นะครับชั้น4มีเป็น2ห้องนอน แล้วก็มีห้องน้ำในตัว มาดูห้องนี้กันก่อนดีกว่า นี่ นะฮะห้องนี้อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าข้างล่างนะครับเพราะว่าห้องข้างล่างโดยแต่เดิมปกติแล้วเนี่ยห้อง master room จะต้องใหญ่กว่าอยู่แล้วแต่จริงๆห้องนี้เนี่ยใส่เตียงขนาดใหญ่ได้นะเพื่อนๆ เตียงขนาด5ฟุต6ฟุตได้สบายถ้าผมดูคร่าวๆกับประมาณก็ห้องนี้น่าจะประมาณสัก 20-22 ตารางเมตรโดยประมาณมีแอร์ให้นะครับห้องน้ำอาจจะไม่ได้พาเพื่อนๆดูนะเพราะว่าคล้ายๆกันเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงดีกว่าห้องน้ำคล้ายๆกันนะครับนี่ก็อีกห้องนึง ในห้องนี้จะใหญ่กว่าห้องนู้นนิดนึงนะครับ นิดนึงห้องนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก 25 น่าจะประมาณนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช้ตากะนะครับ ใช้สายตาวัดระยะเอาก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ อันนี้เนี่ยห้องนี้จะแตกต่างจากห้องนู้นนิดนึงว่าขนาดห้องจะใหญ่กว่าระดับหนึ่งนะ แล้วก็จะมีเป็นตู้เสื้อผ้านะครับที่ built-in เรียบร้อย แล้วก็มีเป็นตู้เสื้อผ้าที่ลอยตัวประมาณนี้ นะ พื้นเหมือนกัน Engineering Wood เป็น wallpaper เหมือนกันทั้งห้องเลย แล้วก็ห้องน้ำก็ประมาณนี้ ห้องอาบน้ำนะครับ มีสุขภัณฑ์ พื้นเงาวับ โอเค สวยงามมาก มีคร่าวๆนะครับ ก็โดยประมาณนี้ นี่เรามาดูอีกมุมหนึ่งนะ มีเป็นแอร์ฝังฝ้านะทุกคน ที่นี่ทุกห้องเป็นแอร์ฝังฝ้าหมดนะครับ ไม่ใช่แอร์ผนังนะ เป็นแอร์ฝังฝ้า ถามว่าดีไหม ก็มันดูแล้วมันกลืนไง มันดูแล้วมันกลืน มันไม่เปลืองเนื้อที่นะครับแล้วก็เรื่องการให้ความเย็นเนี่ยค่อนข้างจะไว้ใจได้นะ โดยประมาณเนาะ โอเค ไปดูโซนอื่นบ้างดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ด้านดาดฟ้าแล้วนะครับนี่จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคนได้ดูนะ ว่าบ้านหลังนี้ไฮไลท์ที่เป็นตัวไฮไลท์จริงๆนะครับ มันจะอยู่ที่ชั้นดาดฟ้าอย่างนี้เลยนี่ทุกคนได้เห็น วิวใช่ไหมยังไม่พอนี่ถ้ามุยมุมหนึ่งนี่ มีสระว่ายน้ำนี่มีสระว่ายน้ำกันทุกคนอยู่ชั้นดาดฟ้านะทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วถ้าทุกคนไปดูหลังอื่นนะชั้นดาดฟ้าไม่มีนะทุกคน เห็นไหมก็จะมีบางหลังนะครับที่เขาสร้างเป็นห้องนะฮะบางหลังเขาก็ไม่ได้สร้างอะไร แต่อย่างหลังนี้เนี่ยก็ทำชั้นดาดฟ้าเนี่ยทำเป็นสระว่ายน้ำ แล้วก็ยังไม่พอนะ ทำเป็นชั้นลอยขึ้นไปอีกชั้นลอย นี่ช่วงเย็นๆเนี่ยผมแนะนำอ่ะขึ้นมาข้างบนเนี่ยโคตรส่วนตัวเลยเนี่ยมันอย่างเงี้ยเห็นวิวเมืองอ่ะอย่างเงี้ยเฮ้ยแล้วก็มีที่นั่งชิลๆอาบแดดดูวิวดู sunset สบายๆอย่างปกติแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อบ้านในหมู่บ้านเนี่ยที่ปาร์คเลนเนี่ยเขาจะไม่ได้มีตรงนี้ให้นะอันนี้คือเจ้าของบ้านเขาทำขึ้นมาเอง อย่างเงี้ยใครอยากมีสระว่ายน้ำในบ้านเนี่ยผมบอกเลยให้มาดูหลังนี้ก่อน นะแล้วก็มีเป็นดาดฟ้าจุดชมวิวไว้ดู sunset ประมาณนี้เลยนะนี่คือไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยนะครับนี่โดยประมาณนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปนี้นะฮะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบบ้านหลังนี้ไม่มากก็น้อยนะครับอยู่ในหมู่บ้านปาร์คเลนเอกมัย 22 นะฮะเป็นลักษณะของทาวน์โฮมพรีเมียม luxury 5 ชั้นนะครับ3ห้องนอน 5 ห้องน้ำมีห้องแม่บ้านด้วย แล้วก็ห้องนอนทุกห้องมีห้องน้ำในตัวนะชั้น2เนี่ยก็คือเป็น living room ชั้นดาดฟ้าไฮไลท์มากๆนะครับมีลักษณะของการทำขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเนี่ยอย่างที่ผมอยู่เนี่ยตอนเย็นๆนะ sunset นะเห็นวิวเมืองสวยมากๆมานั่งกินหมูกระทะโคตรชิลแถมมีสระว่ายน้ำอยู่ชั้นดาดฟ้าด้วยโอ้โหผมบอกเลยเลยว่าฟินจัดสบายๆมากๆนะครับเนื้อที่ประมาณ 26.3 ตารางวา 250 ตารางเมตรจอดรถได้2คันไม่ใกล้ไม่ไกลจากเอกมัยทองหล่อเอ้าพูดผิดอีกแล้วมันก็เอกมัยอยู่ตรงนี้นี่เอง นะฮะถามว่าราคาตอนนี้เปิดที่เท่าไหร่ ตอนแรกนะครับราคาอยู่ที่ 25 ล้านบาท ตอนนี้ราคาเปลี่ยนนะครับอยู่ที่ 22.8 ล้านบาท ถามว่าราคานี้ถูกหรือแพง ผมอยากให้เพื่อนๆลองย้อนไปคลิปดูในคลิปนะฮะ บ้านนี้วัสดุดีมาก บ้านพรีเมียมมากๆ แล้วก็ผมเคยทำบ้านอยู่หลังนึงนะอยู่ในหมู่บ้านเนี้ย อันนั้นอยู่ที่ประมาณ 17-18 ล้านโดยประมาณ แต่หลังนั้นต้องได้รับการ renovate นะฮะ แล้วก็เทียบแล้วกันว่าหลังนี้ 22.8 ล้านแต่ไม่ต้อง renovate อยู่ได้เลยสบายๆนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆ มีความคิดเห็นกับบ้านหลังนี้ยังไงก็พูดคุยกันได้นะครับ ชอบไม่ชอบอย่างไรก็สามารถที่จะ sharing กันได้ในใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เราจะพาไปดูบ้านหลังไหนก็ติดตามกด subscribe กันได้เลยนะฮะ ไว้เจอกันข้างหน้านะครับ บ๊ายบาย
I ain't got time for a fake ass friend. I'm a real ass bitch.